บึงบูรถิ่นบัวบาน คนรักบ้าน ข้าวสารขาว สาวแสนสวย รวยน้ำใจ ผ้าไหมเนื้อดี มากมีวิชา พัฒนาทุกทาง อำเภอบึงบูรเป็นอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเนื้อที่ประมาณ 49.5 ตารางกิโลเมตร อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากจังหวัด 42 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับอำเภอราศีสไลย ทิศใต้ติดกับกิ่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอราศีสไลยและอำเภออุทุมพรพิสัย ทิศตะวันตกติดกับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ โดยมีลำน้ำห้วยทับทันซึ่งเป็นลำห้วยสาขาของแม่น้ำมูลไหลผ่าน และเป็นเส้นแบ่งอาณาเขตระหว่างจังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดสุรินทร์ อำเภอบึงบูรแบ่งเขตการปกครองตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 เป็น2ตำบล 25 หมู่บ้าน ประชากร 1,573 คน ดินแดนถิ่นนี้เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของพวกสวย คำว่าเปาะเป็นภาษาสวยแปลว่าเห็ด หมายถึงเห็ดเผาะ เมื่อลาวเข้ามาอยู่ในป่าเห็ดเผาะจึงได้ชื่อว่าบ้านเปาะ อีกกระแสหนึ่งกล่าวว่าเกิดจากการเสี่ยงทายการโยนไข่ไก่ ถ้าไข่แตกที่ไหนก็จะตั้งหมู่บ้านที่นั่น และไข่ได้แตกดังเปาะ จึงตั้งชื่อว่าบ้านเปาะ อยู่ในการปกครองของอำเภออุทุมพรพิสัย ต่อมามีคำสั่งจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอบึงบูรเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 และเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 คนโดยทั่วไปรู้จักอำเภอบึงบูรในนาม เมืองผ้าไหมชั้นดี สิ้นหมี่งาม มีเทศบาล1แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล1แห่ง มีโรงเรียน8โรง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา1แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา5แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส2แห่ง มีโรงพยาบาลขนาด30เตียง1แห่ง สถานีอนามัย2แห่ง มีวัด9แห่ง สำนักสงฆ์5แห่ง วัดที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า230ปีได้แก่วัดวิสุทธิโสพล หมายถึงวัดที่งดงาม ปัจจุบันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมระดับอำเภอ มีการฝึกปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ อีกทั้งเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เคยได้รับการคัดเลือกเป็นวัดตัวอย่างพัฒนาดีเด่น การเดินทางจากกรุงเทพมหานครมายังอำเภอบึงบูรพ์สามารถใช้เส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 216 โดยมีรถปรับอากาศป.1 ป.2 และรถทัวร์บริการตลอดทั้งเช้าและเย็น ลักษณะทั่วไปของอำเภอบึงบูรพ์ บริเวณใจกลางเมืองของอำเภอเป็นย่านพาณิชยกรรม และเป็นที่อยู่อาศัย บริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่เกษตรกรรม สภาพพื้นที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นทุ่งนาสลับเนินและป่าโปร่ง พื้นที่ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย มีพื้นที่เขตป่าสงวนอยู่หนึ่งแห่งคือป่าสงวนโนนลาน แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่หนองบึงบูรพ์ซึ่งเป็นหนองน้ำโบราณขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ประมาณ 371 ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอมีน้ำตลอดปี ปัจจุบันเป็นสถานที่จัดงานพิธีต่างๆของอำเภอ นอกจากนี้ยังมีหนองขนาดใหญ่คือหนองหล่มและลำน้ำห้วยทับทัน ไหลเลียบผ่านทางทิศตะวันตกมีน้ำตลอดปี ด้วยเหตุนี้ จึงเป็นเหตุให้เกิดอุทกภัยอยู่บ่อยๆส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวอำเภอบึงบูรพ์ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาพอสมควร อาชีพเสริมของอำเภอบึงบูรพ์ได้แก่การเลี้ยงสัตว์ทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน ค้าขายลูกสุกรหอมกระเทียม ส่งข้าวสารไปขายต่างจังหวัด เป็นรายได้เสริมที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้มีความสุขตามอัตภาพมาช้านาน ชุมชนส่วนใหญ่มีความเข้มแข็งมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆส่งเสริมรายได้ครอบครัว ที่สำคัญได้แก่ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มผ้าลายขิด กลุ่มหัตถกรรมผ้าไหมตำบลเปาะ มีการทอผ้าไหมมัดหมี่พื้นเป็นผ้าไหมลายมัดหมี่รูปแบบต่างๆมีสีสันสวยงามสมกับคำเลื่องลือ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาชีพไข่เค็มใบเตย สิ่งประดิษฐ์จากผ้าไหม ที่สามารถพึ่งตนเองได้ภายใต้บริบทและระบบเครือญาติอยู่แบบพึ่งพา เอื้ออาทร มีความสามัคคีสมานฉันท์ อนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมอันดีเช่นประเพณีลอยกระทงมีการจัดประกวดสาวงามประจำถิ่น ประเพณีวันสงกรานต์ จัดให้มีการประกวดและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้กระทำคุณงามความดีให้แก่สังคม เป็นเยี่ยงอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลัง มีการสืบสานตำนานประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ราวกับสวงสวรรค์ ชาวอำเภอบึงบูรพ์ที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นทุกคน จะกลับมาสู่มาตุภูมิกันพร้อมหน้าสร้างความอบอุ่นให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอบึงบูรพ์ แห่งแรกได้แก่กู่สมบูรณ์ อยู่บริเวณบ้านหนองคูใหญ่ตำบลเปาะอำเภอบึงบูรพ์ เป็นปราสาทสามหลังบนฐานศิลาแลงเดียวกัน ปราสาทก่อด้วยศิลาแลงร่วมกับก้อนอิฐหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวปราสาททั้งหมดล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปเกือกม้าเว้นทางเข้าด้านทิศใต้ สันนิษฐานว่าปราสาทนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 17 ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนและบูรณะซ่อมแซม แห่งที่สองได้แก่วัดศรีบึงบูรพ์ ตั้งอยู่ริมน้ำห้วยทับทัน บ้านโนนสาวสวยหมู่ที่ 4 ตำบลบึงบูรพ์ เป็นวัดที่มีความงดงามด้านภูมิทัศน์และสถาปัตยกรรมการก่อสร้าง ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลององค์ที่สองของประเทศ มีพระอุโบสถที่งดงามที่ออกแบบโดยช่างกรมศิลปากร มีสระบัวที่สร้างขึ้นเป็นปริศนาธรรม มีเฮือสวงหรือเรือแข่ง ที่เป็นปรัชญาสอนให้ชาวอำเภอบึงบูรพ์มีความสามัคคี นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่ออุปราชที่ชาวอำเภอบึงบูรพ์นับถือ